สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พี่มิตรจะมาทำข้าวผัดกุนเชียงค่ะ เรามาดูนะคะว่ามีอะไรบ้าง เราจะหุงข้าวนะคะ หุงข้าวแล้วก็ตักแล้วก็มาพักไว้ให้เย็นนะคะ ต่อไปก็กุนเชียงเราจะต้มก่อนนะคะ เวลาเราไปทอดแล้วก็จะได้นุ่มๆค่ะ ไม่แข็งค่ะ แล้วก็มาหั่นไว้ค่ะ แครอทค่ะ หั่นลูกเต๋าค่ะ หอมใหญ่หั่นลูกเต๋าค่ะ ต้นหอมซอย ไข่ค่ะ ไข่ไก่ค่ะ กระเทียมสับ น้ำตาลทราย ผงปรุงรสนะคะ รสดีค่ะ ซีอิ๊วขาวค่ะ ต่อไปเรามาทำเลยนะคะ ตั้งกระทะค่ะ ใส่น้ำมันลงไป ให้น้ำมันร้อนนะคะ เราก็จะเอากุนเชียงลงไปผัดให้หอมค่ะ ให้เหลืองหอมนะคะ กุนเชียงเหลืองแล้วนะคะ เราก็จะเอากระเทียมลง พอกระเทียมเหลืองนะคะ ก็จะตามด้วย ตอกไข่ลงไปค่ะค่ะ เราก็จะใช้ตะหลิวยียีไข่นะคะ เพื่อจะให้สุกเร็วขึ้นค่ะค่ะ ต่อไปก็จะเอาข้าวสวยลงค่ะ ปรุงด้วยซีอิ๊วขาว ผงรสดีนะคะ ผงปรุงรสค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ เราก็จะผัดไปนะคะ ผัดไปสักพัก เราก็จะลงแครอทค่ะ แล้วก็พริกไทยค่ะ เราก็จะผัดไปอีกนะคะ ผัดไปอีกสักพักหนึ่งให้แครอทสุก เราก็จะลงหอมใหญ่ค่ะ ค่ะ หอมใหญ่ลงแล้วเราก็จะผัดต่อไปอีกนะคะ ค่ะ ใช้ได้แล้วนะคะ เราก็จะลงต้นหอมซอยค่ะ ค่ะ ให้ต้นหอมสุกก็ใช้ได้ได้แล้วนะคะ ข้าวผัดของเราค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ตักใส่จานเลยค่ะ เม็ดข้าวก็จะเป็นเม็ดร่วนๆนะคะ เม็ดสวยๆนะคะ น่าทานมากเลยค่ะเพื่อนๆ ข้าวผัดกุนเชียง เพื่อนๆลองเอาไปทำดูนะคะ ทำง่ายๆค่ะ ค่ะ พี่มิตรขอฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่มิตรทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ